อากาศมันร้อนบ่
คิดว่าลูกโดดถือไปถือลูกโดดรูดมึงไปโลดนะ
เออ
อ่าลูกโดดที่ขาดลูกโดดตัววานคือเก่า
อืม หมดแล้ว ตอนเช้าลมหนาวโลด
มาเลยวันนี้เช้าเนี้ย
อืม
เย็นๆเนาะ
นะ
กราบทักทายสบายดีและกาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่กำลังติดตามและการับส้มเป็นกำลังใจให้กับซองบ่าวเพชรมื้อนี้คอยกายังอยู่ป่าคือเก่านะตอนแรงๆนี่ก็อากาศก็อบอ้าวแห้ง คือทางทีมงานกาสุเพิ่นออกไปหาของอยู่ของกินเมื่อแล้วได้คอยกาสิได้ออกไปหาของอยู่ของกินคือเดียวก่อนไปเลยกาต้องขอขอบมกขอบใจหลายสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับส้มเป็นกำลังใจมาโดยตลอดเดี๋ยววันนี้คอยกาสิได้ออกไปหาของอยู่ของกินก่อน เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งว่ามื้อนี้เพิ่นสิมาน หรือว่ามีมีเพื่อได้ไปเลยก็มีจักแล้วออกไปหาของอยู่ของกินมื้อนี้กะนุ่งเสื้อแขนสั้นไปพี่น้องเอ้ย คืออากาศมันร้อนแห้งคือเว้าละ สิได้เลาะดงเบิ่งก่อน เลาะเฮาไปในดงใหญ่เลยเพราะว่า สิได้หาเลาะเบิ่งแล่นบางทีแล่นลง เนื่องจากฝนตกไปกะ ยังมีหลายมื้อไปเลยนะก่อนเฮาขึ้นมานี่นะ บางที แล่นมันเริ่มลงเพราะว่ามันเอา ไปหาของอยู่ของกินในป่านี่กะมีแน่นอนเลยทุกคนเลย บางที่ก็ได้บางที่ก็มีได้ หาส่วนหลายก็ค่อยไปแบบไม่ได้คอยเลอะไปเลยก็ได้เป็นส่วนหลายนะ คือตัวน้อยตัวเยอะก็เอาคอยนะ เข็นเลอะผัดย่านมีได้เด้ คือมื้อนี้ก็จักละพอเพื่อจักเพื่อได้ เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งอีกเทื่อนึง ลุ้นเบิ่งน้ำเดียวทุกคน นกเป่าทุกคน บินไปแซวๆนะ ประมาณ สามสี่ ตัวละ เหลือแต่นกปิดปลิว ก็ใส่ไปบาทหนึ่ง ตกแล้วนะ เดี๋ยวไปหาเบิ่งว่าสิเห็นหรือไม่เห็น ไปเห็นก็ตัวแรกแห้งหมาน แปดชั้นนี้น่าจะเห็นเขาก็ ก็เห็นอยู่นะ นกปิดปลิวหอนจุก นกเป่ามันอยู่อุ่มอยู่สูง ค่อยไปเห็นได้ยินแต่เสียงมันอื้ออื้ออื้อ เอาไปเอามามันเห็นค่อยก้อนมันบินไปพร้อม ค่ำแล้วทุกคนเลยตะเวนตกดินแล้วนะ มื้อนี้นี่ ออกไปกะมีหึงไปเลยกับมานเลยนี่ อันนี้แตนอีพี่น้องเลยนะล้างมือจนเคอ แตนตอดสองแม่ ตอดแข้งอีสี่ห้าแม่ แตนคือค่อยขึ้นเที่ยวก่อนนะกับบับเบิ้ลนะ แต่เหลิง อันนี้กะสิได้เฮาบอนก็ เดี๋ยวถ้าลุ้นเบิ่งทางทีมงานพุ่นละว่าสิมานหรือมีมานคอยกะสรุปเลยมื้อนี้กะ มีมานทุกคนเลย นี่แหละมาหาของกินอยู่ในป่ากะ มื้อมีได้ก็มีได้ ได้แต่นกตัวเดียวมื้อนี้นะ เอาทุกคนนี่ก็เฮามาฮอตบอลแล้ว คือว้าวแหละทางทีมงานก็เฮามาแล้วได้ แต่ยังบ่ท่องมีเห็นนะ เอาสอนเพิ่นก็เฮามาแล้ว บ่เปิ้นก็เฮามาแล้ว นี่เลยบ่เปิ้นมาอยู่บ่
หมานหมานคือบ่ท้องเมื่อวานนี่ค่อย เจ็บหู
ฮะ
เฮามานอนเทื่อนึงแล้ว <laughs> ออกไปน้อยเดียวนี่
หมานแดดบ่
<laughs> หมานแดด
แดดแห้งก็ละเนาะเจ็บหู ทางบ่สอนเด้ นี่บ่
พอได้อยู่ได้กิน
โอ้บ่สอนเพิ่นหมานไก่เด้อทุกคนเอ้ยนี่ไก่แม่มื้อนี้นะ นี่ได้ตัวนึงเพิ่นก็ได้คอยก็ได้ตัวนึงคือเดียวนี่กำแล้วก็ไปเห็นผมได้คอยนะ
ทำหูเห็นห่าง
โอ้มื้อนี้นี่ หากินนี่ เยอะแยะในมื้อนี้ก็มื้อนี้นะออกไปก็ค่ำได้ละคอยออกไปก็สามโมงกว่าเลย ออกไปผัด ว่าจะไปเลาะเบิ่งแล่นตามดงผัด เจอห้างแตนเสจอบนกอันกระโตงโคกนั่นผัดแตนเต็มแข้ง นะมือก็เคิ้วรูดอยู่ก็เลย ไม่ได้ห้าวซ้ำดงก็เลาะแถวด่านก็มีเห็นเพิ่นนะทุกคน ได้แต่นกตัวเดียวละ ถ้าลุ้นเบิ่งเบาทองเพิ่นเฮามาบัดนี้ว่าสิมาหรือมีมาเฮามาฮอดแล้วก็ เดี๋ยวสิหาพักผ่อนก็น้อยนึงทุกคนคือย้างเฮามาก็โอ้รู้สึกว่าเมอยแห้งนะ เขาก็น่าจะสุกแล้วทุกคน ทางเบาทองก็เฮามาแล้วได้ เร็วเบาทองมาอยู่บ่
บัดนี้นะบัดหน้าคือเก่า
คือเก้า
อืม
เอาแล้วยังมื้ออื่นเนาะ
มื้ออื่นไม่ได้แล้ว
มื้ออื่นไม่ได้ละ
เมื่อแล้ว
หำด่างแล้วบัดนี้
<laughs> ยิ่งเมื่อกันสมอง
เห็นอยู่บ่ไก่นะ
พอเลยไก่เนาะ
โอ้
ถามเพิ่มมือกัน ไม่ได้มัน
นั้นเนาะ คอยเสือมานอะไรมื้อนี้นะเต็มแข้ง ลายโตได้
โอ้
ฮะเลิศ
ปันเดียว
เจ็บนะแต่
ปันเดียวกินไหม
คือมัดแข็งกันแต่ได้
เพื่อไปซาปลาหันนะ
ฮะมาต้นมาป่ะ ไปทางเลิกแล้วซะ เมื่อไร มื้อนี้นี่เมนูเฮานี่แกงเฮ็ดพี่น้องเอ้ยเฮ็ดบดนะนี่แกงเฮ็ดบดเสิร์ฟกับ เสิร์ฟกับนกนะ นี่นกก็มีอยู่หกโตวนกก็คือ ชุดก่อนนั้น ตอนเทคนั้นเฮาไปได้เฮ็ดกินซ้ำเด้ สดไก่นี่ก็สิได้ปิ้งสำลาไว้
อืม เอ้ย เมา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 
พอหมดโค้งเนาะ <laughs> ไปโดย
เมาออกละทำยำนั้นละ
ตัดตีนเห็ดก่อน เห็ดนี่ก็มีเยอะอ่อนไปเลยเนาะ อากาศมันร้อนบ่
เอา คิดว่าลูโดดถือไปถือลูโดดรูดต้องไปโดดนะ
เออ
อ่าลูโดดตีขาดตีลูโดดตัววานคือเก่า
ตายรู้ว่าเนาะ
เอาเลย
นกมามาจี แกงนกเสเฮ็ดบ่มนี้นะ
แต่ตัวแม่วะ
น้ำขนาดโลด
ล้างขี้ดินออกกันทุกคน
มีตัวแม่น่ะเลยพอแกก็ดีมาก
สีขาวเลย ลายไก่แม่บินปื้นแล้วกอแกแล้วแบบนั้นนะ ขาขาดมือนกมันก็ ดูก่อน
ยำสิ
อยู่อยู่
เห็ดกะอ่อนเป็นแต่แซ่บให้ทุกคนนะ
นี่ฮะ
ขาวคักอะไรสินไก่เนาะ ตัวอีกว่าไก่ผู้อี มั่นในตะเกาเสียไก่แม่นะ นกกะมีแต่ตัวมันมัน โอ้มันขนาดเนาะ
ไก่ผู้ยามีจ้อยไก่แม่ยามีตุ้ย
เขาว่าน่าจะมีไข่พร้อมไก่นะ
มีดอกแบบนี้ล่ะ
เข็น ไข่อยู่ท้องบ่
อืม
ถ้าลุ้นเบิ่งเนาะ เข็นมีเข็นมีไข่แล้วค่อยๆได้กินเด้อ
เออเออพอ เอาดิ
คอยนะกินตีนมันเด้อ
กินดูเด้อ
เป็นในเรื่อง
ในพานนะเฮอเฮอโหมัน
คอยนะมักตีนคอยนะ
จีแล้วได้บัดนี้ทุกคน ทางทีมงานก็สิได้มาโค โคแล้วก็สิได้เฮ็ดกินแต่นกนั่นแหละส่วนไก่ก็ คือว้าวแหละปิ้งสำลาไว้
ไก่โอ้อันนี้ก็ยังมีนะไข่
หาบ่ท้อง เอ้าเจ้ามักนะ แต่บ่มีแนวแก้มเท่านั้นนี่
สุกก็ได้เลย
เด้อ
ตีนมัน
ไข่มัน
ไข่นกนะ
เอ๊ะ
ถ้ากินไข่มันเด้อไก่อันเด้อ
ตีน
ตีนเอาบ่
ตีนนกเดียว
ตีนนกน้อยโหด
บ่ทองอย่าได้ตีนไก่อย่าตีนอย่าได้ตีนไก่เนาะบ่ทองเนาะ
ได้ตีนไก่
คอยอย่าได้ไข่มัน
มันเป็นเลยฟาดไปเลยก็ไป
บ่คำสอน อย่าได้โหมันเพิ่นในผ่านเด้อ
หัวขาได้คอยได้
คอยจะเอาองค์มันเนาะ โอ้ อืม เตะละไข่นกนะ
คอยว่ามีมีเลยมันตุยแต่ซื่อๆ
มีแน่นอนน้อยน้อยหรือใหญ่จ๊ะ
มีแต่น้ำมันมันเนาะ
มีไข่ใช่บ่
ยังไม่เห็น
มีไข่
ใครเอาบ่
ไข่บ่
นี่
เสือมอนเด้ เนาะ
แกงชะมอน
เออ
เครื่องในมันแกงเลยเลย
เขียนมาเชื่อมันไข่
ไข่
เอาตีนไปจี้ก็ค่อย
เสือมอฮะเสือมอน้ำเดียว สิแล้วคือบ่ได้มีเป้งมันเด้
หือไข่แล้วมันมันไข่แล้วแล้วจับอยู่ซื่อดอก
เออไข่
นี่
หน่วยเดียวนึง
เอ้ามือละหน่วยได้
เออเครื่องในมันนี่แกงเซอร์เฮ็ดเลยเนาะ
เดี๋ยว จะเห็ดกับนก
สรุปแล้วปิ้งแต่โตมันไก่ก็ได้ ส่วนตีนมันบ่ทองเพิ่นเอาไปแล้ว
สองมันสี่ กินนกเอามือนี้ มืออื่น ได้อีกใครได้โชว์ทำตัวเนาะ
ปลาดอกหลายแท้
บ้า
ได้จาก
ได้หลายแห่งดีได้ไอ้กินได้ได้
ได้จากสี่ตัวนี่เป็นอะไร
อืมพูด
นกว่า
คนละโตโลด
โตโลด
ใช่โหมันนะ
ไหน
เก๊กนะ ไปโอน
มาดูให้มันดูทีมมันนะ
อืม
ทีมนี้น้อยก็คือทีม ว่านเนาะ ที่ทำ
แฮนตีน
นะ
ไปเถอะคนนี้นะ
จดจาดและเบิ่งทรงละ
นี่หัวสติ๊กเกอร์เสื้อซ้ำเนาะ
มันว่าหัวจีเด้อ
แม่นหมดเลย
ปรุงจางไว้ พอตื้มเอาที่หลัง เป็นตะกินแล้วได้ปีงก็ได้
แซ่บแล้วกินได้นะไก่ป่าไปกินนี่นะ ส้มกิน
ตีนทำลาเลย
อันนี้ก็เสื้อน้ำได้แล้วบัดนี้นะ
เติมน้ำ
เติมน้ำแล้วก็เสื้อเฮ็ดมัน
มันเอ้ยทุกคน ของกินเท่านี้ยูพีก็มีได้ทุกคนนะ อยู่เทิงไม้พี่ ตัวนี้คือปลาแห้ง
จำไป
ทาหึงพอสมควรนะสุกแล้วละบัดนี้จะได้ปรุงไปหาตักกินข้าวก่อน
เดี๋ยวพร้อมอีก ถอดหมดเลย เดี๋ยว หมดหมดกะเฮ้ยหมดเด้อ ไม่เสียบหมดนะ
เดี๋ยวตะมอมัน
โอ้ของกินก็เป็นแต่แซ่บนะทุกคน มามากินข้าวแรกน้ำเดียววันนี้นะแกงเห็ด
เอาเราได้
อืมแซ่บแท้ทุกคน พอต่อ เฮ็ดกระแซบ มันพอไหม
อืม
มื้อเช้ามันมีแนวพ้องเลยเป็ดบ่ได้ใส่
เซอร์เบสเนาะเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วว่าได้นะ
แน่นอน
มื้ออื่นเช้านี้เบิ่งแล้วของเก่าแล้วไม่ได้แล้วก็
เออ
จะผ่านน้ำมือแล้ว
ไก่น่าจะหั่นครับ
นก
เมื่อเช้าเพราะวันนี้มันนี้ก็ยังหั่นด้วยใช่ หั่นหลายอยู่มันนี้
ตอนเช้าลมหนาวโลด
มันเลยว่านี้เช้าเนี้ย
อืม
เย็นๆนะอืม
นะ ขัดตอนเช้ามิดสมอยแล้วเงียบแล้วงัดแล้วใกล้หันวุ่นเรื่องไก่นะ นี่มานอนตากแดงเนาะ จักเลยจะไปทางเรือโลด ไปสุดท้ายตัวแคมบอลนี่กูไป
กายมั้ย
ขายมัด
ไม่รู้จะใกล้มั้ง
ไปได้หอนโตดๆเนาะ สุดเลย
ข้าวแรงแกงฮ้อน
อันนี้เอิ้นกระเลกแกงฮอนเนาะ
ข้าวก็ยังฮ้อน
ทำไม่ไหม้แน่ชะยาแล้วป่ะนี่
ลักอายบ่
เผาจะไปซ้ำ
เนาะ อย่าว่าลักอาย
เผาจะไปซ้ำนะส่วน
เอาจำมัน บ่มจูเอาเลย
มันต้อง
ถ้าเฮ็ดพอดีกินนะพอดีแซ่บ
หมูนะมีไปหาไก่ก็ได้หมู งงนี่รุดเก้าเวลามันหมูมีง่ายมันอยู่หักลืมนี่หมูเนี่ย มีปลาจะพันตัวนี้เกิน รุดอย่างเก้ามันอีกแล้ว
ยากสว่ายามเนี่ยเห็นเป็นบังเอิญอริอลอ
เนี่ยจะได้กิน
น้ำกะก๊อกบีบกับมิมีทุกคนนะ โอ้กระตุกกะ เงี้ยนทางนึงอ้อทางนึงอีได้ ตุกโห ตุกมันแตะได้ โอ้บ่อทองนี่คนมานได้ได้ผู้มานแม่งนั่งจิกจันแม่งเต็มถุงอยู่ไปจัก
เออแม่นอยู่
เออ มาหาการมันก่อนนางจิกจันหลายทุกคน อืม ตามไหมก็เวทนี่ห้องแซวๆอยู่นะ เห็นว่าเซิร์น มี หลอดไฟแบบสีม่วงๆนะไตเอาจะว่าได้หลาย ตัวนี้อ้อแล้วตัวนี้ อ่ะตัวนี้ก็อ้อนี่ ตัวนี้ย่างนี่ไตกับแง้มอยู่ นางแม่ง
อัน
จิกจัน
ที่กันนี่ก็เป็นงึดได้
นี่นี่นี่ นี่
พอจับปุ๊บ จะมีออกเลยได้
นี่อ้อเลยบ่
ตารางเลยได้
เออไปหาการเนี่ยจะว่าได้นะนะเห็นสามตัวแล้วพี่น้อง มาหาการเบิ่งอีกก่อน
มาจับปุ๊บเลยมีออกเลยได้
การตัดต้นไม้
อ๋อสปีมันกูด
อืมตัวนี้อ้อแล้วตัวนี้อ้อแต่เมื่อคืน กัดแมงวางก่อน แมงวางก็ได้แมงจิกจัน คือกลางเว้นนี่ฮ้องจนไม่ได้ยินเสียงเพื่อพูดแล้ว มันฮ้องหลายพี่ลึกนะ จีกินก่อนพี่น้อง ได้สองโต เอามาข่างไว้นะ คือมันยังแห้งมีคักไปเลย เรียบร้อยบัดนี้ก็ได้เดี๋ยวบัดนี้ก็สิได้ไปหาอาบน้ำอาบในก่อนทุกคนนะอาบน้ำแล้วก็มาหาพักผ่อนก่อนมื้อนี้นะ สันคลิปนี้คอยกาสิได้ขอปิดไว้เพียงส่ำนี้ก่อนกาขอขอมครบเจอหลายสำหรับการติดตามและก็รับชมเอาไว้คลิปหน้าวิดีโอหน้าพอกันใหม่เด้อทุกคนเด้อสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายทุกคน